สวัสดีครับผม วันนี้นะครับคุณกำลังชมช่อง Fit Firm Fun อยู่นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกเทคนิคนะครับวิธีส่วนตัวของผมเองนะครับผมที่จะเป็นการคุมน้ำตาลสร้าง Sixpack นั่นเองนะครับผมซึ่งทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าถ้าอยากมี Sixpack เนี่ยให้เล่นเป็น body weight นะครับหรือว่าเล่นหน้าท้องบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นท่า crunch นะครับหรือว่าท่า twist อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่เทคนิคส่วนตัวของผมเองนะครับการเล่น body weight ก็เป็นส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันแต่ส่วนที่สำคัญเหมือนเหมือนกันเลยนะฮะหรืออาจจะสำคัญมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับก็คือการคุมน้ำตาลนั่นเองนะครับผมซึ่งการคุมน้ำตาลวันนี้ผมจะมาสอนนะครับให้ทุกคนสังเกตดูจากอาหารประเภทเครื่องดื่มต่างๆนั่นเองนะครับผมลองดูกันครับว่าปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยนะครับที่เราจะต้องคุมเนี่ยนะครับมันจะต้องคุมอย่างไรบ้างต้องบอกก่อนเลยครับว่าส่วนตัวผมเองนะฮะจะทำการคุมน้ำตาลครับต่อวันนะไม่เกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมครับเพื่อที่จะสร้างซิกแพคแบบนี้เลยนะฮะที่เห็นกันอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงนะฮะผมจะนำทุกคนนะครับผมไปลองดูกันนะครับว่าน้ำตาลของเครื่องดื่มต่างๆมีเท่าไหร่กันบ้างครับเอาเลยครับผมก็มากันนะครับมาดูกันเลยครับว่าเครื่องดื่มชนิดอะไรบ้างนะครับมีปริมาณเท่าไหร่กันบ้างมาเริ่มอย่างชิ้นแรกเลยนะฮะชิ้นแรกนี่ชิ้นเลยชิ้นนี้เลยนะฮะเครื่องดื่มยอดนิยมนะฮะนี่ก็คือน้ำอัดลมนั่นเองนะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูครับปกติด้านหน้าฉลากของอ่าผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเนี่ยเขาจะมีฉลากด้านหน้าเล็กๆนะครับผมเป็นสีขาวๆนะครับมีเป็นช่องตารางสี่ช่องเล็กๆนะครับผมเขาจะบอกว่าพลังงานน้ำตาลนะครับไขมันและโซเดียมเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตัวมันเล็กมากๆนะฮะกล้องน่าจะไม่เห็นอ่าเครื่องดื่มนะครับผมเอสโคล่านี้นะครับผมมีปริมาณนะครับในอ่าในกระป๋องนี้นะครับสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับแล้วก็จะมีปริมาณน้ำตาลนะครับยี่สิบสามกรัมเลยนะครับยี่สิบสามกรัมนะฮะถือว่ากระป๋องแค่นี้เนี่ยมากอยู่พอสมควรเลยนะฮะไปต่อกันเลยครับผมเครื่องดื่มที่สองนะครับนั่นก็คือนมนะฮะนมนะเนี่ยเป็นรสครับอันนี้มีปริมาณทั้งหมดยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะครับผมในหนึ่งกล่องนี้นะครับแล้วก็จะมีปริมาณน้ำตาลยี่สิบสามกรัมอยู่เช่นเดียวกันนะฮะยี่สิบสามกรัมนะครับผมเหมือนเหมือนกับเอสโคล่าเมื่อกี้เลยนะครับผมแล้วก็มาในเครื่องดื่มนะครับผมอันต่อไปครับ นี่เลยครับไวตามิลนะฮะรสที่ผมจะนำมาเป็นรส original รายการนะครับผมรสส่วนตัวผมนี่ชอบมากๆเลยนะครับตัวปริมาณนะครับผมของอ่าอันนี้นะครับผมอยู่ที่ปริมาณสามร้อยนะฮะมิลลิลิตรนั่นเองนะฮะมีปริมาณนะครับทั้งหมดยี่สิบหกกรัมเลยนะฮะโอ้ยี่สิบหกกรัมเลยนะเกือบสามสิบกรัมเลยนะครับผมนะนะฮะอันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มของดัชมิลอ่าขออภัยครับไวตามิลไวตามิลเอ้ยพูดผิดเลยนะฮะแล้วสุดท้ายครับนะฮะยี่ห้อนี้เลยนะฮะเย็นๆนะฮะใครก็เคยทานกันอยู่แล้วนะครับผมยี่ห้อนี้นะฮะก็จะมีนะครับผมปริมาณนะครับสาม ร้อยสิบห้า มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็มีปริมาณนะครับผมอยู่น้ำตาลอยู่ในนี้เนี่ยนะฮะ สิบสอง กรัมนะครับผมแต่ว่าน้ำตาลน้อยนั้นน้อยกว่า สาม อันเมื่อกี้อีกนะครับผมอันนี้เนี่ยถือว่านะครับมีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างน้อยนะครับผมก็นะครับมีประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็คือผมจะนำมาเป็นตัวอย่างนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยได้ลองสังเกตดูถ้าใครไม่ไม่ได้สังเกตเนี่ยก็ลองดูนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมแล้วนะครับจากคุมน้ำตาลนะครับต่อหนึ่งวันเนี่ยพยายามไม่ให้เกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมครับผมแต่ว่าถ้าเกินเนี่ยก็พยายามจะออกกำลังกาย cardio weight training ให้อ่ามันมีการเผาผลาญอยู่ตลอดเวลาแล้วจะไม่เกินนะฮะอันนี้เนี่ยถ้าเราทำได้นะครับพุงแล้วก็จะหายไปซิกแพคแล้วก็จะโผล่ขึ้นมาทำควบคู่กันนะครับกับการ bodyweight รับรองเลยครับว่าซิกแพคของคุณมาอย่างแน่นอนนะฮะอันนี้ก็เป็น trick trick น้อยๆ trick น้อยๆแล้วกันนะครับผมที่ผมอยากจะนำมาฝากคุณผู้ชมทุกคนนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์คลิปให้ด้วยนะฮะจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็นะครับน่าจะมีเนื้อหาประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ